จักรยานแนวคิดใหม่จากแชมป์โลก ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ออกไปปั่นก็กินน้ำเยอะๆนะ ระวังเป็น heat stroke ด้วยนะ เล่าให้ฟังก่อนดีกว่าในวิดีโอที่จะถึง เร็วๆนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของงานแข่งต่างๆ ว่าข้อควรระวังต่างๆ อย่างเช่นเรื่องของการรับน้ำอะไรเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือว่ามีเรื่องที่อยากจะแชร์ก็ลองใส่รายละเอียดมาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมนะครับ เพื่อจะมาทำวิดีโอให้นะโอ้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบ เอาล่ะ มาพูดถึงเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับ จักรยานแนวคิดใหม่นะครับที่ออกมาใหม่เลยของแบรนด์นี้นะครับ Lemond นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักชื่อนี้ดี เมื่อก่อนแบรนด์นี้แบรนด์ Lemond เนี่ยก็มีทั้งจักรยานที่เป็นเฟรมไทเทเนียมเฟรมโคโมคาร์บอนมีหมดเลยนะ แล้วก็แบรนด์นี้อยู่ดีๆก็ค่อนข้างที่จะเงียบไปนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในแบรนด์ Lemond นี้นิดนึงดีกว่านะครับ Lemond นี่ก็คือแบรนด์ของ Greg Lemond นะครับเขาเป็นนักจักรยานเรียกได้ว่าระดับโลกที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับ Lemond นี่เขาเป็น นักจักรยานคนเดียว ของอเมริกาเลยนะครับที่ได้แชมป์ทัวร์เดอฟรองซ์3สมัยเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่นับแลนซ์อาร์มสตรองนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันดีว่าแลนซ์เขาก็ มีคดีเรื่องเกี่ยวกับโดปปิ้งอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่นับแลนซ์แล้วนะครับ Lemond นี่เป็นคนเดียวเลย ที่ได้แชมป์เนี่ยโหแชมป์เยอะมากเลยนะครับหลายรายการนะครับโดยเฉพาะที่เด่นๆก็คือมีทัวร์เดอฟรองซ์3สมัย แล้วก็จะมีแชมป์โลกนะครับเป็นแชมป์ Rainbow Jersey นะครับ ถึง 2 ครั้งด้วยกันเลยนะครับเป็นแชมป์โลก เรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะ สุดๆจริงๆแล้วเอามาทำเป็นหนังได้เลยนะเขาโดน เรียกว่าในช่วงพีคสุดของชีวิตมีโดนแบบว่าไป hunting แล้วก็โดนแบบยิงแบบว่าเข้าโรงพยาบาลไปโอ้โหเอาเป็นว่าวันหลังถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปเจาะเรื่องเล่าของเขามาให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับแชมป์โลกคนนี้ Greg Lemond เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากเลย แต่ว่าตอนนี้มาในแบรนด์ของเขานะครับแบรนด์ Lemond นะซึ่งในแบรนด์ Lemond นี้นะครับเขาก็จะมี จักรยานที่เรียกว่าเป็นจักรยาน City Bike นะครับจักรยานที่เป็น Commuter Bike อยู่ในไลน์ของเขา แต่ว่าตอนนี้นะครับเขามีเรียกว่าเป็น Aero Race Bike ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่า 8 หรือว่าเลข 8 นั่นเองคำว่า 8 นะครับหรือว่าเลข 8 ก็มาจากการที่เขาชนะ Tour de France ครับด้วยเวลา 8 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าชนะขาดเลยตอนนั้น ว่าเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เอา TT bar เนี่ยมาใช้นะครับ แล้วก็เรียกว่าชนะผู้แข่งเนี่ยอย่างถล่มทลายมากเลยสำหรับ Greg Lemond ครับเรามาดูจักรยานของเขานะครับที่ว่าจักรยาน 8 หรือว่า 8 เนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงมันทำไมมันถึงพิเศษทำไมมันถึงว้าวแล้วก็ล้ำสมัยกว่าใครนะครับความพิเศษของเขาหลักๆนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือวิธีการเอาคาร์บอนของเขานะครับมาใช้เนี่ยคือเปลี่ยนรูปแบบของการใช้คาร์บอนไปในสิ้นเชิงเลยเฟรมของ 8 นะครับไม่มีอลูมิเนียมหรือเหล็กผสมอยู่เลย ปลอกตรงกลางเอาไว้ใส่ กะโหลกนะครับหรือว่าตรง drop out หรือว่าแม้กระทั่งรูที่เอาไว้ใช้เป็นน็อตเกลียวนะครับใส่เข้าไปไม่มีเลยทุกอย่างเป็นคาร์บอนแบบ 100% เลยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคาร์บอนถ้าใช้เป็นนะครับมีความแข็งแรงทนทานกว่าอลูมิเนียมหรือว่าเหล็กอีกด้วยนะเขาก็เลยมีวิธีการคิดในรูปแบบใหม่นะครับแล้วก็เอารูปแบบนะครับเนี่ยมาใช้กับจักรยานของเขาจักรยาน 8 เอาเรามาดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับตัวซางของจักรยานเนี่ยนะครับ แปลกใหม่มากเลยเพราะว่าเป็นซางเหลี่ยมนะไม่ได้เป็นซางกลมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงนะครับใส่ยังไงก็ตามรับรองว่าแฮนด์ของเรานะครับแล้วก็ stem เนี่ยตรงแน่นอนไม่มีการบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแล้วสาเหตุที่เขาเป็นสี่เหลี่ยมนอกจากจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความตรงของแฮนด์แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดูในรูปแล้วนะครับจะเห็นว่าตัวซางนะครับมีรูใส่น็อตที่เป็น preload cap ไว้เรียบร้อยเลยเราไม่ต้องใช้พวก compression หรือว่าตัวที่เอาไว้ขยายตัวซางตัวบีบซางเลยนะครับเพราะว่าตัวรูเนี่ยอยู่ตรงกลาง center แล้วก็สามารถที่จะเอาน็อตเนี่ยเกลียวไขเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็การที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับก็สามารถที่จะเอา น็อตหรือว่าบีบประกบเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีแรงมากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับที่เราเห็นเป็นสีแบบว่าน้ำตาลอ่อนๆนะครับตรงนั้นเขาบอกว่าเป็น expansion foam ใหม่ที่เขาเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้นะครับในการทำให้เกิดความแข็งแรงในตัวซางแล้วก็ตัวตะเกียบมากขึ้นและนะครับทำให้สามารถที่จะ ควบคุมนะครับความนิ่มของคาร์บอนหรือว่าแข็งของคาร์บอนได้ทำให้การใช้งานนะครับแล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลมากกว่าเดิมเยอะเลยนะก็เป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับไอตัวโฟมเนี่ยก็มาทดแทนช่องว่างตรงกลางนะทำให้คาร์บอนเนี่ยเราอาจจะใช้คาร์บอนน้อยลงนะครับทีนี้เราก็ควบคุมได้แล้วว่าจะเอานิ่มหรือแข็งตรงไหนนะซึ่งเขาก็เป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่เอาไอ้เทคโนโลยี Sena Foam Core เนี่ยมาใช้กับจักรยานนะซึ่งที่ผมรู้สึกว่าว้าวมากก็คือไอ้ตรงแกนกะโหลกกลางเนี่ยแหละครับไม่มีเรียกได้ว่าไม่มีอลูมิเนียมมาใส่ไม่มีปลอกเหล็กหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะซึ่งไอ้กะโหลกเขาไหมครับเป็นกะโหลกเกลียว T47 นะครับก็เป็นกะโหลกรุ่นใหม่ซึ่งเป็นใช้เกลียวแต่ว่าวิธีการใส่ของเขาเนี่ยเป็นก็อย่างที่บอกเลยครับเป็นเกลียวคาร์บอนทั้งหมดเนี่ยอันนี้น่าสนใจไม่รู้เขาทำได้ยังไงเหมือนกันนะครับเกรกนะครับเขาก็บอกว่าการที่ใช้กะโหลกที่เป็น เรียกว่าแกนคาร์บอนทั้งหมดนะครับจะเพิ่มความ stiff ให้กับจักรยานอีกด้วยหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเขาทำที่ USA Knoxville Tennessee ทั้งหมดเลยนะครับ 100% เลยนะ drop out ทุกอย่างรูแม้กระทั่งรูใส่พวกดิสเบรกต่างๆก็เป็นคาร์บอนหมดเลยไม่มีอลูมิเนียมเลยนะครับวิธีการได้มาซึ่งจักรยานเฟรมนี้นะครับหรือว่าคันนี้เขาก็เริ่มจากการถามคำถามนะครับว่าทำไมมันจำเป็นไหมมันต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ในทุกๆชิ้นส่วนของจักรยานนะครับเขาถึงได้มีการพัฒนาจักรยานใหม่ทั้งคันออกมาแบบนี้นอกจากในเรื่องของคุณภาพของจักรยานแล้วนะครับเขาก็ยังมีวิธีการคิดใหม่เขาอยากจะให้จักรยานนะครับเป็น community นะครับมีความเป็นส่วนร่วมนะครับมีความเป็นเจ้าของเขาก็เลยใช้ รูปแบบการตลาดที่เรียกว่า Lemond Membership นะครับ ก็ใครที่เรียกว่าซื้อจักรยานจากเขานะครับ ก็จะมีรูปแบบของ Membership คือหลังจากซื้อจักรยานแล้วนะครับ ชิ้นส่วนอื่นๆ ในชิ้นที่ 2 3 4 นะครับเราก็จะได้รับส่วนลด 50%เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสิทธิ์ในการซื้ออุปกรณ์ที่เป็นของ Lemond นะครับก่อนชาวบ้านเขานะครับมีสิทธิ์จองก่อน แล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมี annual privilege ride นะครับก็คือเป็นการเหมือน meeting หรือว่าจัดรวมกันปั่นนะครับที่ USA แล้วก็ที่ยุโรปทุกๆ ปีนะครับปีละครั้งนะครับสำหรับ members only เลย ซึ่งถ้าดูจากในตารางนะครับ July 1st นะครับหรือว่า 1 กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นการปั่นครั้งแรกที่ยุโรปที่ ฝรั่งเศสของเขานะครับก็แสดงว่าจักรยานนะครับจะต้องออกมาเป็น complete bike แล้วที่เราเห็นในรูปที่ขึ้นให้ดูนะครับก็จะเป็น CG ทั้งหมดเลย ยังไม่มีตัวจริงออกมาให้ขี่นะครับว่าเร็วๆนี้นะครับเราก็จะได้เห็นแล้วครับว่าตัวจริงออกมาหน้าตาเป็นยังไง เท่าที่รู้ก็จะมี 2 สีด้วยกันจะเป็นน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสีเทาเหลืองนะครับอ๋อลืมไปนอกเหนือจากการเป็น privilege ride หรือว่าการเหมือน meeting พิเศษของเขานะครับยังก็จะมีการพบเจอหรือว่า meeting ออนไลน์อีกปีละ 4 ครั้งนะครับ มีการซูมพูดคุยกับคุณเกรก Lemond นะครับ ปีละ 4 ครั้งให้ด้วย แล้วก็ยังจะมีแต่ละปีนะครับเขาก็จะส่งชุดเป็นเสื้อผ้า Limited ของ Lemond นะครับ ไปให้ Members Only อีกด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับเขาก็จะมีออกนอกจากเป็น Aero Bike แล้วก็จะมีออก gravel bike มาอีกด้วย แต่ว่าใครที่อยากจะได้ gravel bike นะครับ ก็ต้องเนี่ยแหละครับ ต้องซื้อ aero bike แล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ก่อนชาวบ้านเขานะครับ ในราคา 50%ด้วย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นอกจากที่จะแบบขายจักรยานอย่างเดียวนะครับ เขาเน้นในการสร้างแบรนด์สร้าง loyalty ในแบรนด์เนมของเขา โอเค สุดท้ายเรามาดูตัวเลขกันนิดนึงดีกว่านะครับ ว่ายังไงนะครับ น้ำหนักของเฟรมนะครับ ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ออกอย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็น CG ขึ้นมาหมดเลยนะครับ ก็คงน้ำหนักเนี่ยออกมาเร็วๆนี้นะครับ ค่าความ aero ต่างๆนะครับ ก็คงต้องรอเช่นกันนะครับ รอให้ออกมาเป็นเฟรม complete แต่ว่าก็ไม่นานเกินรอนะครับ เพราะว่า July นี้เนี่ยต้องมีให้เห็นแล้วแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคานะครับออกมาแล้วตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปจับจองได้นะครับ ราคานะครับแบบเป็น complete bike เลยนะ มาพร้อม Dura-Ace 12 speed ไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ที่ 12,500 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเป็น frame set บวกล้อนะครับ แล้วก็บวกพวก bar stem integrate lug อานต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ 8,500 ดอลลาร์นะครับผม ก็พูดง่ายๆคือไม่มีให้แค่เบาะกับ groupset เท่านั้นเองนะครับ 8,500 เหรียญ สีก็อย่างที่บอกนะครับ มี 2 สีนะครับ ก็คือสีเหลืองกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งเฟรมนี้นะครับก็ใส่ล้อได้ถึง 32 นะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกเท่านั้น เกียร์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับผม ในอนาคตเนี่ยก็ทุกอย่างก็น่าจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนในอนาคตนะครับดิสเบรกกับเกียร์ไฟฟ้ามันต้องมาเลย เพื่อนๆคิดว่าไงครับกับจักรยาน Lemond นะครับรู้สึกว่ามันว้าวไหมนะครับแล้วก็ทิศทางของจักรยานในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมมองว่าแบรนด์นี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์เล็กแต่ว่ามี loyalty ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับปั่นปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ